สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านสมบัติหมูกระทะนะคะ เดี๋ยววีจะเข้าไปกินด้านในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กันในชื่อ willvyreview อีกแล้วนะคะ
เนื้อวัวเป็นชิ้นได้
คือแบบพอวีมาก็คือ3 ทุ่มกว่าแล้วแทบจะไม่เหลืออะไรทุกคนก็คือก็มีของกินอยู่ประปรายนะคะ เป็นจะเป็นพวกแบบ section ของทอด ของกินเขาเยอะนะแต่ถ้ามาไวกว่านี้ก็คือแบบน่าจะเยอะกว่านี้เพราะว่าที่มาคือแบบตอนเลิกงานแล้วไง ถ้าเรามาไวกว่าเดี๋ยวของมันน่าจะเยอะกว่านี้เนาะ
ใช่
นี่มัน3 ทุ่มแล้ว
มันดึก
แต่ก็ยังมีของอยู่นะทุกคน
เนื้อหมูเขาดูดี
เออ ดูหิวอ่ะไม่ได้กินอะไรเลยกินข้าวมื้อเดียววันเดียวแรงเกิน section อาหารทะเลนะคะทุกคน
กินแต่ปลาหมึกนี่อร่อย
Section น้ำจิ้ม
เฮ้ยเอาผสมกันก็อร่อยนะน้องนาย
อันเดียวพอนะ
เอาผสมก่อน
มันจะเกินต้านเกิน
ทุกคนคือไม่มีใครพูดกันเลยตอนนี้
เดี๋ยวค่อยพูดตอน20 นาทีต่อไปนะ หิว เมื่อกี้พี่เดินมาหอนะครับ
เตี๋ยว พี่เอาน้ำจิ้มผสมกัน สีเขียวหรือสีส้ม สีส้มน้องนายบอกสีส้มอร่อยก็เลยผสม อร่อยอ่ะ
อันไหนอร่อยเหรอ แม่หิวหรือเปล่า
หิวเลยอ่ะ
น้อยย่าง
ค่ะ
ตั้งแต่เราไปกินข้าวด้วยกันน้อยอย่างนะพี่แม่ว่าแม่ว่า
เนี่ย
เดี๋ยวจบงานเนาะเราวาสนาทำเป็นปั๊บ ไม่ใช่ไม่หรอ อ๋อเออลืมเลยว่าจะไปชวนไปกินวาสนาที่
โทรกลับมาสิ
ราชพร้าวรังสิต ข้าวโพดแบบหวาน
ฉ่ำๆมะ
น้ำเปล่านี่เป็นน้ำเปล่ากดเอาเหรอ
แต่เนี่ยต้องเดินไปตรงนั้น
หรือว่าเป็นน้ำเปล่าเป็นขวด ไม่เอาน้ำนะ เอาเจอพี่เอาน้ำเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเอาเอาพี่
เราว่า หลากหลาย
อืม
แต่ถ้าหากก็ว่าวาสนาอร่อยกว่า จ่าอูนะ วิวีเคยกินวาสนายัง
ไม่เอาแต่ถ้าจ่าอูเคยกินแล้วไปกินรอบละครั้งเท่านั้นแหละ
รอบละครั้งเพื่อ
ได้คลิปแล้วก็พอ
เด้งแต่แถวนี้มีตัดปะ
มี
มีค่ะ ของเขาเยอะมากเลยอ่ะที่น่ะแต่หนูรู้สึกว่าถ้ามาเร็วกว่านี้มันจะมีอะไรให้น่ากินหมายถึงว่าของมันจะเยอะกว่านี้
ว่างั้นว่างั้น
เพราะว่าเขารู้สึกว่าปิด5 ทุ่ม
อืม เบคอนดีอ่ะ
โอ้อร่อยมาก
อยู่ หมูนั้นได้อยู่
อ่า
แต่เทียบไม่ไผ่
ไม้ไผ่ได้
ขนาดนั้นแต่ว่าโอเคอยู่ไก่นี่ก็อร่อยมึง
แต่มันกรอบอยู่ปลาไก่อ่ะตอนแรกก็ว่าจะหยิบแต่ไม่กรอบ
มันนิ่ม มีความนิ่มนิ่มอยู่ไม่กรอบแต่นัวอยู่
อยู่ไม่มีน้ำตาล
อุ้ย สวยสุขภาพดีไปอีก
ไม่ใช่นะ สูตรปกติกดแล้วมันเป็นเหลือแค่เหลือแต่ฟองฟองดึกแล้วอ่ะ
กดไม่ได้
กับข้าวไม่เติมอะไรไม่เติมอ่ะเข้าใจได้นะ
เขาปิด5 ทุ่มไง
น้ำแข็งเนี่ย เติมให้กูหน่อย
อ๋อ ไม่มีแล้ว
ไม่เคยขึ้นไปเดิน ข้างบนเซ็นทรัลบางนาเลยน่ากลัวมากเลยเนาะ
มันไม่ค่อยมีคนใช่ป่ะข้างบนอ่ะ
ใช่ชั้น 5ชั้น 6
ไอ้ตรงที่มันมีสนามเด็กเล่นปะ
ใช่
ลาง
แล้วโมโม่กับบาร์บีคิวพลาซ่า ไปอยู่ชั้นนั้น
แล้วมีคนขึ้นไปกินนะ
ก็แบบไม่อยากดูสภาพแบบห้างไฟ
ถ้ายังมีนะ
ๆขอให้ไม่มีอ่ะ ปวดหัว
ปวดตลอดอะพี่อะ หาแต่เรื่อง
เนี่ย
หาแต่เรื่องหนูทั้งวันงงเออจริง
เออ
ถามอะไรก็ชอบบ่นว่า
จินจินดา
งานสำเพ็งเขาเกรดดีจริงๆ
ไปติดตามด้วยนะ บล็อกสมบัติ
ไม่ได้วอล์กรีวิว
อ๋อ ไม่ว่าบล็อก
เขาบอกแล้วพี่บอกว่าอะไรอย่าถ่ายเห็นหน้าพี่นะ เดี๋ยวหนูบอกเอาติ๊กเกอร์แปะไป
บุคคลปริศนา
ถ้าเสียงน้องเข้าไปน้องฟ้อง
เดี๋ยวมิวออก
หา หาเงิน
เดี๋ยวมิวออก
เพราะน้อง
PDPA เหรอ
เป็นคนดัง เจี๊ยบบอกมีแบบบริการแบบ6-7 คน ซื้อไป3,000 กว่าบาท
เรารู้ได้ไงว่าเป็นบริการด
ก็พี่เจี๊ยบแล้วว่าก็ใส่ชุดแบบเหมือนตำรวจเลย แล้วก็เดินแบบประกบ 6-7 คน
เป็นผู้ต้องหาเปล่า
ฮะ
เป็นผู้ต้องหาหรือเปล่าออกมาจากแบบ
ลืมบอกให้มา ดูว่ามีกำไร
เอ็ม
EM
ก็ดีพี่ ทุกคนคะตอนนี้พี่ก็กินเสร็จแล้วนะคะ กับร้านสมบัติหมูกระทะเนาะก็คุณภาพต่างๆ อะไรก็คือแบบตามราคาแล้วทุกคนก็คือแบบ289รวมน้ำนะคะ296มั้งมันขึ้นราคาแล้วมั้งไม่รู้รวมอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเพื่อนนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วีด้วยที่สำคัญลืมกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้วีด้วยเวลาวีลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆทุกคนเนาะส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะว่าวีจะไปรีวิวร้านไหนก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
Fuck.